สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอมาเลวันเสาร์นะครับ มาเลวันเสาร์ที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับสีม่วงสีม่วงสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ มาเลก็คือเลขจากประเทศมาเลเซียนะครับจากประเทศมาเลเซียนะข้างหลังอาจารย์นะคือประเทศมาเลเซียนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมทุกๆวัน เสาร์กับวันอาทิตย์กับวันพุธนะครับ สำหรับมาเลก็จะมีเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์วันพุธนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์และก็พุธนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลุ้นลุ้นนั่นแหละเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ วันนี้มีอะไรมาฝากบ้างก็มาชมเลยนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะ เมื่อคราวที่แล้วก็เข้าอยู่เข้าอยู่ ไม่ได้หนีไปไหน ให้หกเจ็ดแปดนะครับ เน้นที่เจ็ดกับแปดมาหกนะครับ หกเลยนะอืมหกเขมรตีลังกาเลยมาหกเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ มีอะไรมาฝากอีกเราก็มาชมกันนะครับ ครับแป๊บหนึ่งนะครับ อืมครับอ่าครับสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งนะ คราวนี้เด่นนะครับเดี๋ยวจะทำไปก่อนนะเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังทีหลังนะครับ อืม พูดนะครับ อ่าครับ เน้นที่สองสาม นะครับ เด่นนะครับเด่น เน้นที่สามนะครับรองสี่กับสองนะ มาเลยนะครับส่วนทางนี้คือชุด เจาะนะครับชุดเจาะนะครับชุดเจาะนะ อืม อันนี้คือชุดวินนะครับชุดวินนะครับอืม คราวนี้เรามาเน้นที่ไหน <coughs> ขอเน้นที่ เจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดกับแปดนะตามนี้นะครับ อันนี้ก็คือ รูดนะครับรูดสายรูดรูดที่สามกับสี่เป็นหลักนะครับส่วนสองเป็นรองนะใครชอบก็จัดไปชุดวินใครชอบก็จัดไปอันนี้ชุดเจาะนะครับตามนี้นะครับมาเลยนะครับมาเลยนะ มาเลยนะครับครับตามนี้นะครับครับขอขอขอบพระคุณมากๆก็คงเท่านี้นะครับสามกับสี่รูดนะครับโชคดีโชคดีครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับอืม สวัสดีครับครับ